ครับก็สำหรับวันนี้คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็ เราที่เราจะเล่นกับทีมลิปิโก้ของฟิลิปปินส์เนี่ยเราเป็นก็เป็นทีมอยู่ในระดับอาเซียนด้วยกัน แล้ววันนี้เราต้องการที่จะพักแบบ กัปตันทีมคือพักพี่แขกคือเลยอยากให้หาประสบการณ์ให้เด็กๆรุ่นใหม่ที่เราจะต้องใช้งานในอนาคตต่อไปนะครับแล้วนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางฟิลิปปินส์เขาเล่นได้ดีนะครับเรามีผิดพลาดเองในช่วงปลายเซตในประมาณเซตที่สามครับทำให้เกมมันสูสีสูสีสูสีตลอดนะครับเพราะนั้นสิ่งที่วันนี้คือเราทำเกมสกัดกั้นเราค่อนข้างได้น้อยนะครับก็เราต้องกลับไปแก้ไขในแมตช์นี้ถ้าเราต้องการที่จะเข้ารอบในลึกๆต่อไปที่เราจะต้องเจอกับทางอิหร่านในวันพรุ่งนี้ครับผม
ตอนนี้สถานการณ์ของทีมนี่คือถ้าสี่ทีมสุดท้ายอ่ะอาจจะไม่ได้ละยังยังมีหวังอยู่ไหมคะหรือว่าไม่ไม่น่าจะได้แล้วนะ
ก็คือณณตอนนี้คือเราต้องดูว่าคู่ระหว่างระหว่างอิหร่านกับกาตาร์
อ๋อต้องไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมแต่เราต้องชนะสามเซตด้วยป่ะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็ยังมีโอกาส
นะครับ ครับก็ยังมีโอกาสครับก็ถือว่ายังมีโอกาสแต่เราก็เล่นเต็มที่นะครับเพราะว่าเราอยากสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอยากหาประสบการณ์ให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่เราจะต้องใช้งานในอนาคตนะครับ
ค่ะ วันนี้โดยรวมแล้วพอใจในในของลูกทีมทุกคนไหมคะ
โดยรวมวันนี้ถือว่าในเรื่องเกมสกัดกั้นยังไม่ดีครับต้องกลับไปแก้ไขนะครับคืออย่างอื่นบอลลุกสามารถทำได้ดีครับแต่เรื่องบอลบล็อกวันนี้ยังไม่ดีที่เราต้องกลับไปแก้ไขนะครับ
ค่ะเจออิหร่านนี้ เราจะเล่นกับเขายังไงทีมนี้ก็ถือว่าทีมโอเคเลยอ่ะ
คืออิหร่านเนี่ยเขาเป็นบอลที่ครบเครื่องแล้วก็มีศักยภาพที่สูงอยู่แล้วถ้าเราจะเล่นนะครับพรุ่งนี้เราต้องลดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ก็เกมวันนี้ ฟิลิปปินส์ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแล้วก็จริงๆเราควรจะจบจะจบ สามศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับวันนี้แต่ว่าช่วงพอท้ายๆเกมเราหลุดนะครับสังเกตว่าเราหลุดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งวันนี้เราพยายามจะจัดชุดผู้เล่นที่สดใหม่เข้าไปสู้กับเขานะเพราะฟิลิปปินส์เองก็เป็นผู้เล่นใหม่ๆเหมือนกันอายุไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะนั้นเราก็เลยเอาเด็กๆมาลองเกมเพื่อหาประสบการณ์ด้วยแต่พอไม่เนี่ยก็มีการสับเปลี่ยนรุ่นพี่ลงไปแก้เกมซึ่งก็โอเคครับวันนี้ก็ก็รอดมาได้นะครับ สามสอง ครับ
อัตพัฒน์ล่ะคะวันนี้
ครับ ในก็สำหรับเกมวันนี้ก็ ฟิลิปปินส์ก็ถือว่าเล่นดีครับ แล้วก็แบบเราก็ ไม่มีรุ่นพี่เข้าไปแบบคอยคุมเกมเท่าไหร่ครับ แล้วแบบมีแต่รุ่นน้องแล้วแบบก็มันก็เลยแบบ หลุดบ้างแบบแต้มสำคัญสำคัญเงี้ยครับ ก็แบบทำให้เขาแบบ เล่นยากเราเล่นยากขึ้นครับ ครับผม
เจออิหร่านวันพรุ่งนี้ค่ะกัปตัน
ก็อิหร่านก็ก็ดีครับบอกเลยว่าอิหร่านเป็นเป็นทีมที่ดีครับไม่ว่าจะส่งชุดไหนมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเขี้ยวนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงครับเราเองก็เดี๋ยวคืนนี้กลับไปทำการบ้านนะครับแล้วก็ดูเกมของเขาว่าจะใช้แผนเล่นเล่นอะไรก็ยังไงก็พรุ่งนี้อาจจะทำต้องต้องแลกเสิร์ฟกับเขาครับไม่งั้นมันอาจจะเกมจะเหมือนกับกาตาร์ที่เราโดนเกมเสิร์ฟบีบจนจนกดดันค่อนข้างมากก็คงจะเป็นที่เป็นเกมเสิร์ฟครับพยายามทำเกมเสิร์ฟให้ดีครับสำหรับพรุ่งนี้ครับ
กันพัฒน์ล้าไหมเหนื่อยไหมวันนี้ก็ห้าเซต
ครับสำหรับวันนี้ห้าเซตนะครับก็เหนื่อยบ้างนิดหน่อยครับ แต่ก็ต้องกลับไปฟื้นฟูร่างกายครับพรุ่งนี้เจออิหร่านครับเกมหนักครับ
ฝากแฟนๆครับก็คอยติดตามเชียร์พวกเรานะครับในการแข่งวอลเลย์บอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเรา